ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KruAtom Channel ครับ
สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ ลาลันลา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 ลันลาลันลันลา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 ลันลาสวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ ลันลันลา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 ลันลาลันลันลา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 ลันลา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณ KruAtom เช่นเคยเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ วันนี้นี่เรามาเริ่มต้นปีใหม่กัน หลังจากที่เด็กๆหลายคนนะคะ หยุดพักผ่อนกันมายาวๆแล้วเนาะ วันนี้เนี่ยเราก็จะได้เวลานะคะที่กลับมาตื่นตัวมีพลังในการเรียนรู้กันเพิ่มเติมแล้วนะคะ หลายคนนะคะบอกโอ้โห หยุดปีใหม่มาเนี่ยนะคะ หนูสามารถอ่านหนังสือได้เยอะขึ้นเลยนะคะ โอ้โห ยอดเยี่ยมมากๆเลย เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันต่อค่ะ และวันนี้นะคะสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้กันนะคะ เป็นสิ่งที่เด็กๆเนี่ยอาจจะเคยเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะว่าเราเรียนสระเนี่ยผ่านกันมาครบทุกสระแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เด็กๆเนี่ยรู้จักสระต่างๆแล้ว ทีนี้วันนี้ค่ะเราจะมาฝึกผันเสียงวรรณยุกต์กันค่ะ แต่ว่าการผันเสียงวรรณยุกต์ในวันนี้นี่นะคะ เราจะผันที่ตัวอักษรตัวหนึ่ง ซึ่งอักษรกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ เป็นอักษรกลุ่มอะไรเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาบอกค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับอักษรกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาบริหารสมองกันก่อนดีกว่าค่ะ สเต็ปในการบริหารสมองวันนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นสเต็ปที่เราเคยเรียนกันไปแล้ว แต่ว่าคุณครูจำไม่ได้แล้วค่ะ ว่าอยู่ในคลิปไหนนะคะ แต่ว่าสเต็ปนี้เนี่ยเป็นสเต็ปที่เด็กๆเนี่ยชอบแล้วก็เด็กๆเนี่ยก็สามารถทำได้กันเป็นส่วนใหญ่นะคะ มีหลายคนบอกว่าโอ้โหบางสเต็ปนี่เร็วเหลือเกินค่ะหนูทำไม่ทันเลย แต่สเต็ปอันนี้เนี่ยคุณครูเชื่อว่าเด็กๆหลายคนนะคะจำได้เป็นอย่างดีค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ การบริหารสมองสเต็ปก็คือ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่และสลับและสลับกันไปและสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือได้ไหมคะเด็กๆบอกแล้วว่าสเต็ปอันนี้ง่ายมากๆเลยค่ะแต่เดี๋ยวรอบหน้านะคะเราจะมาใช้สเต็ปนี้เนี่ยคราวนี้เราจะประกอบกับบทกลอนอื่นๆเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะต้องรอติดตามในคลิปต่อๆไปเนาะทีนี้วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับ อักษรกลุ่มนี้กันนะคะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ อักษรสามหมู่หรือว่าไตรยางนั่นเองนะคะเด็กๆบอกโอ้โหมันคืออะไรคะเนี่ยหนูไม่รู้จักเลยอ่ะเดี๋ยวจริงๆแล้วเด็กๆรู้จักแล้วค่ะเด็กๆเคยเห็นพยัญชนะเหล่านี้เนี่ยผ่านหน้าผ่านตามาแล้วนะคะแต่ว่าเรามาจัดกลุ่มอักษรเพื่อให้ง่ายต่อการผันวรรณยุกต์ตามเสียงนะคะเราจะได้ผันวรรณยุกต์ได้อย่างถูกต้องเนาะดังนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับอักษรกลุ่มนี้กันถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับกลุ่มพยัญชนะอักษรกลางค่ะ อักษรกลางนะคะมีทั้งหมด เก้า ตัวด้วยกัน ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอเด็ก ดอชดา ตอเต่า ตอปะตะ บอใบไม้ ปอปา และออ่างค่ะ ทั้งหมด เก้า ตัวนะคะ เด็กๆว่าเด็กๆจะจำได้ไหมคะว่า เก้า ตัวมีอะไรบ้าง เก้า ตัวนี้นะคะมีเทคนิคการจำแบบนี้ค่ะ ไก่แจ้ดิ้นตายบนปากโอ่ง ไก่แจ้ดิ้นตายบนปากโอ่ง ถ้าเราพูดถึงเทคนิคการจำของอักษรกลางนะคะ ถ้าเราเนี่ยนั่งไล่จำพยัญชนะทีละตัวทีละตัวเราคงจำไม่ได้แน่ๆเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจำ เป็นบทพูดนะคะ โดยเด็กๆสังเกตเห็นพยัญชนะต้นของแต่ละคำไหมคะ จะเป็นพยัญชนะต้นตัวเดียวกับที่เป็นอักษรกลางค่ะ เช่น ไก่ กอไก่ กอไก่ แจ้ จอแจ้ จอจาน ดิ้น ดอดิ้น ดอเด็ก เสียงดอมีสองตัวนะคะ ก็คือดอเด็กและดอชดาค่ะ ตาย ตอตาย ตอตาย ตอเต่าค่ะ เสียงตอจะมีตอประตักเพิ่มมาด้วยอีกหนึ่งตัวนะคะ บน บอบน บอ ใบไม้ค่ะ ปาก ปอปาก ปอปา โอ่ง อโอ่ง ออ่างค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครถามว่า เอ อักษรกลางมีตัวอะไรบ้าง มีพยัญชนะอะไรบ้าง ให้เด็กๆท่องจำว่า ไก่แจ้ดิ้นตายบนปากโอ่งค่ะ อักษรกลางนะคะ ผันวรรณยุกต์ได้ห้าเสียงค่ะ ห้าเสียงคือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวาใช่ไหมคะ รูปของเสียงสามัญก็คือไม่มีรูปนั่นเองค่ะ อันนี้คือไม้เอก ไม้โท ไม้ตรี และไม้จัตวานะคะ ห้าเสียงครบเลย เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่นคำนี้ค่ะ กอ ก เห็นไหมคะว่าไม่มีรูปวรรณยุกต์เลย แบบนี้คือเสียงสามัญค่ะ กไม้เอกก กไม้โทก็ กไม้ตรีก กไม้จัตวาก ก ก่อ ก็ ก ก่อ เห็นไหมคะว่าสามารถผันวรรณยุกต์ได้ห้าเสียงครบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียนและการอ่านของแต่ละคำนะคะ เราเริ่มจากเสียงสามัญกอกเราจะอ่านว่ากอกค่ะ เสียงเอกกอกไม่เอกก่อใช่ไหมคะ เราจะอ่านว่ากเอกก่อ กโทก็ กตรีก กจัตวากอ ผันได้ห้าเสียงแบบนี้เลยค่ะ เราลองมาดูคำอื่นๆกันบ้างนะคะ กโอโก โกเอกโก โกโทโก โกตรีโก โกจัตวาโก โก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  เขาทำตัวโก้ค่ะ เห็นไหมคะ แต่งตัวโก้เลยค่ะ จออาจา จาเอกจ่า จาโทจ้า จาตรีจ้า จาจัตวาจ๋า จาจ่า จ้า จ้า จ๋า ไฟจ้า ตาจะเสีย ตอเอาเตา เตาเอกเต่า เตาโทเต้า เตาตรีเต้า เตาจัตวาเต๋า เตา เต่า เต้า เต้า เต๋า อย่างในภาพที่มาก่อนเลยนะคะ เต่าทะเลมีสี่ขา เห็นไหมคะว่าใช้เต่าเอกเต่าค่ะ ดอไอได ไดเอกได ไดโทได้ ไดตรีได ไดไม่จัตวาได ไดไดได้ไดได ทำดีได้ดี ไดไม่โทได้นะคะ ทำดีได้ดีค่ะ ภาพนี้เลย บออบอ บอเอกบอ บอโทบอ บอตรีบอ บอจัตวาบอ บอบ่อบอบอบอ ในบ่อมีกอบัวค่ะ ปออีปี ปีเอกปี ปีโทปี้ ปีตรีปี ปีจัตวาปี ปี ปี ปี้ ปี ปี โจเป่าปี่ไพเราะค่ะ ใช้ปีเอกปีเห็นไหมคะ ออูอู อูเอกอู อูโทอู อูตรีอู อูจัตวาอู อู อู อู้ อู อู แปะอูเอาอู่มา อู่ในที่นี้หมายถึงเปลนั่นเองค่ะ มาเล่นเกมกันเถอะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆช่วยกันเติมคำนะคะ เกมคำไหนกันนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะคุณครูมีคำกำหนดให้ทางด้านซ้ายมือ ให้เด็กๆนะคะเลือกคำมาใส่ในประโยคให้สมบูรณ์และถูกต้องนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเรียง ห้า วรรณยุกต์กันก่อนนะคะ ดออาดา ดาเอกดา ดาโทดา ดาตรีดา ดาจัตวาดา ดา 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 อ่าเราเรียงเสร็จแล้วเรามาดูคำกันค่ะ ป้าจูดุ ลูลู เอ ป้าจูดุอะไรลูลูคะ เราจะเลือกคำไหนดีคะเด็กๆ อ่าหลายคนได้แล้วด่านั่นเองค่ะ ป้าจูดุด่าลูลู ดาเอกด่าค่ะ คำต่อมาอ่ะเรามาเรียงกันก่อนนะคะ บอโอโบ โบเอกโบ โบโทโบ โบตรีโบ โบจัตวาโบ โบโบ โบ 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 เขาเจอผีตา ตาอะไรคะ โบเก่งมากค่ะ เขาเจอผีตาโบ เรามาดูคำนี้กันค่ะ ตออัวตัว เราเริ่มจากเสียงสามัญก่อนนะคะ ตัวเอกตัว ตัวโทตัว ตัวตรีตัว ตัวจัตวาตัว ตัว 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 ปู่ตี ไปยะลา เอ๊ ปู่ตีอะไรไปยะลาคะ ถ้าเกิดว่าปู่เนี่ยนั่งรถไฟ ปู่จะต้องตี ตั๋วค่ะ ปู่ตีตั๋วไปยะลา ถูกต้องค่ะ ตัวไม้จัตวาตั๋ว ออีอี อีเอกอี อีโทอี อีตรีอี อีจัตวาอี อีอีอี อีอี เอาเก้า มาสี่ตัว เอาเก้าอะไรคะ ที่เรานั่งอยู่ตอนนี้ก็คือ อีอีอี เก้าอี้ค่ะ เอาเก้าอี้มาสี่ตัว โอ้ คำนี้นะคะ สองคำเลยนะคะ ที่เราต้องเลือกมาใส่ เรามาเรียงกันก่อนค่ะ ตอเอียเตีย เตียเอกเตีย เตียโทเตีย เตียตีเตีย เตียจัตวาเตีย เตียเตีย เตี้ย เตี้ย เตี๋ย เอ เราจะเลือกคำไหนดีนะ อ่า ได้แล้วค่ะ อาเตีย แก ตัว เตี้ยค่ะ เก่งมากค่ะ ส่งคำตอบแล้ว เด็กๆลองเล่นดูนะคะ คุณครูได้แนบลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้อักษรกลางในวันนี้นะคะ เด็กๆได้เทคนิคการจำอักษรกลางไปแล้วเนาะนั่นก็คือไก่แจ้ดิ้นตายบนปากโอ่งใช่ไหมคะ โดยที่เราจะจับที่เสียงพยัญชนะต้นเนาะพยัญชนะต้นนั่นแหละก็คืออักษรกลางนะคะ กลุ่มของอักษรกลางนั่นเอง ไก่กอไก่กอไก่ แจ้จอแจ้จอจาน ดิ้นดอดิ้นดอดิ้นดอเด็กอีกเสียงหนึ่งคือดอชดานะคะ ตาย ตอเต่าตอตายตอเต่าเนาะแล้วก็อีกเสียงหนึ่งก็คือตอประตักนั่นเองค่ะไก่แจ้ดิ้นตายบนบนบอบนบอบนบอใบไม้นะคะปอปากปอปากปอปลาปาก โอ่งออ่างอโอ่งออ่างนะคะนี่เลยเสียงแบบนี้นะคะเราได้กลุ่มอักษรกลางแล้วกลุ่มอักษรกลางก็ผันได้ห้าเสียงนะคะวรรณยุกต์ห้าเสียงนะสามัญเอกโทตรีแล้วก็จัตวานะคะเด็กๆคะง่ายมากๆเลยฝึกผันบ่อยๆรับรองค่ะเราจะอ่านหนังสือได้มากขึ้นตอนนี้เราเริ่มที่จะมีคลังคำศัพท์แบบมีวรรณยุกต์เพิ่มเข้ามาแล้วนะคะเด็กๆจะได้สนุกกับการเรียนรู้และการอ่านหนังสือเยอะขึ้นเลยเนาะเอาละค่ะสำหรับคลิปหน้าเราจะมาฝึกอ่านอะไรกันต่อเดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ